ด้วยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น มีนโยบายในการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง และการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จึงได้กำหนดให้โรงเรียนในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จัดสอบพร้อมกันทั่วประเทศ ซึ่งผู้อำนวยการสถานศึกษาตลอดจนคณะครู โรงเรียนเทศบาลตำบลวัดประดู่หนึ่ง เสงี่ยมพัฒนามากวุฒิจันทร์ และโรงเรียนเทศบาลตำบลวัดประดู่สอง บ้านบางชุมโถ โรงเรียนในสังกัดของเทศบาลตำบลวัดประดู่ ได้มุ่งเน้นให้นักเรียนทุกคนต้องอ่านออกเขียนได้ตามเกณฑ์ที่กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดไว้ โดยคณะผู้บริหารและผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลตำบลวัดประดู่ คอยส่งเสริมให้การสนับสนุน เพื่อร่วมขับเคลื่อนและพัฒนาการเรียนการสอนโดยให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะการอ่าน เขียน คิด วิเคราะห์ และเตรียมความพร้อมในการประเมินสมรรถนะนักเรียน สู่มาตรฐานสากลต่อไป